นี่ครับปืนอัดลมสไลด์เหล็กนะครับ หนาๆแบบนี้แล้วปืนเขาไม่มีรอยประกบนะครับนี่คือปืนจากไต้หวันครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งลิขสิทธิ์แท้นะครับ นี่สวยๆครับ จัดขวดโซดาให้เพื่อนๆดูอีกแล้ว เวลาถอดสไลด์นะครับถอดเหมือนปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งที่บอกว่าไม่มีรอยประกอบนะวัสดุชิ้นเดียวแล้วดูนี่สไลด์เหล็กทั้งก้อนนี่หนาอย่างนี้นี่บีบีกันแบงกันยังอายอ่ะโอ้โหปืนอัดลมให้สไลด์เหล็กหนาๆชุดยิงติดแบบนี้มี hop นะครับนี่โอ้โหสุดจัดง้างนกเล่นได้นะนี่ง้างนกเล่นได้ แล้วปืนมี safe อีกโหซื้อเถอะครับเพื่อนๆนวัตกรรมของปืนอัดลมก้าวกระโดดทนทานมากจัดเลยนะครับ
ชิว airsoft gun เพื่อนๆปืนอัดลมเข้าใหม่นะครับเพื่อนๆสไลด์บนเป็นเหล็กทั้งดุ้นนะครับแล้วก็ตัวของ body เนี่ยเป็น เอ บี เอส นะครับเพื่อนๆความหนาของสไลด์ปืนอัดลมเพื่อนๆดู โอ้โหหนาก็บีบีกันอีกเพื่อนๆนี่เหล็กนะเพื่อนเหล็กทั้งก้อนเลยนะครับเป็น steel นะเพื่อนแล้วก็ชุดชุดยิงนะครับเรือน hop อัปเกรดมาเป็นสีส้มนะเพื่อนนะความหนาความอะไรเงี้ยแบบอัปเกรดมาเป็น เอ บี เอส แบบหนาๆทนทนแข็งแรงนะเพื่อนโอ้โหแล้วหนักมากนะเพื่อนนี่ ทั้งทั้งดุ้นอ่ะเพื่อนๆเนี่ยดูดิสไลด์แบบทั้งก้อนเป็นเหล็กอ่ะ เมื่อเทียบกับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งยูมาเหล็ก blank gun เนี่ยเพื่อนๆขนาดมันคือมันเท่ากันเลยเนี่ยนะครับตัวปืนง้างนกเล่นได้มี safe นะครับ นี่ง้างนกเล่นได้นะครับถ้าเกิดว่าง้างนกแล้ว safe ยิงไม่ได้นะเพื่อนเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิโอ้โห เพื่อนโคตรสุดโคตรสวยรีวิวเต็มเพื่อนๆดูในช่องเรานะครับรอดูรอติดตามในช่องเราเดี๋ยวผมลงคลิปเต็มไว้นะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆ
ที่ airsoft กันครับอันนี้คือปืนอัดลมนะครับที่เป็นสไลด์โลหะนะครับใส่ประกับไม้นะครับก็ประกับไม้ที่ร้านเรามีจำหน่ายนะเพื่อนๆลายแบบลายไม้ธรรมชาติธรรมชาติเงี้ยนะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมไม้แดงไม้อะไรเงี้ย ก็สวยนะครับเพราะว่าอีกฝั่งของเดิมเขาจะเป็นยางมานั่นเองนะครับก็ไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นปืนประกับอ่าปืนอัดลมนะครับประกับปืนจริงประกับ blank gun นะครับประกับลูกโม่ประกับบีบีกันทุกอย่างนะครับเราทำได้นะครับเพราะว่านี่คืองานจากอ่าช่างไม้นะครับอ่าแกมีมีอายุแล้วล่ะนะครับเพราะว่าลูกหลานแกไม่เลี้ยงนั่นเองนะครับก็ ใครที่อยากจะสนับสนุนประกับไม้งานฝีมือแบบนี้นะครับงานคนแก่ทำเนี่ยช่วยค่ากาแฟค่า ข้าวสารค่าปลากระป๋องมาม่าอะไรเงี้ยนะครับก็ ช่วยสามารถช่วยได้นะครับหรือใครอยากจะได้ประกับแบบไหนอะไรยังไงที่เป็นไม้นะครับส่งของเดิมมันมาทำได้นะครับขึ้นงานได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าอาจะไม่ส่งงานนะครับเพราะว่าควบคุมดูแลโดยร้านผมเองนั่นเองนะครับแต่ว่ามันเป็นงานฝีมืองานชาวบ้านนั่นเองนะครับสามารถสนับสนุนได้